รอบนี้ก็จะใช้เมทานะคะ เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ใช้ที เมทาผสมกับยามอด ผสมกับ พิริมีฟอร์ดเมทิลนะคะ เก่งมากตัวนี้ เก่งมอด เก่งเพลี้ยหอยด้วยนะ เพลี้ยหอยนี่คือสุดยอด เพลี้ยหอย แต่ก็ต้องใช้สลับกลุ่มกันนะคะ ใช้สลับกลุ่มกันเด้อ อย่าใช้แต่ตัวเดียวเด้อ ถ้าฉีดยาบ่อย เดี๋ยวมันจะยืดดื้อยาออก ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว